โอเคนะ ไปแล้วค่ะ เราก็จะไปซื้อของกินที่สตาร์บัคนะคะ ขอโทษครับ ขอโทษนะครับ ขอแซงขวาหน่อย ขอแซงขวาก่อน ถึงแล้ว เย้เย่โอ้ดีที่เวลานี้จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ของกลางไว้ น้องหมี นี่มาซื้อสตาร์บัคอีกแล้ว โอเค
สวัสดีครับ
อ้าวเจ๊รอบนี้ได้เกียร์ว่างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอา เอ่อ ไอ้ครัวซองครัวซองที่ครัวซองครีมแอลมอนด์ค่ะ
อุ่นร้อนเลยไหมครับ
อุ่นร้อนแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้ด้วยค่ะ
อุ่นร้อนหั่นนะครับ
ครับผม
ได้ครับผม
ค่ะ
ไหมครับ
ไม่เอาค่ะ
ไหนเดี๋ยวนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ เย่ เอา จึ๊บ ว้าว รอก่อน ชึบชึบฮ่าร้อน รอจะได้รถ นี่ได้เกียร์ว่างแล้ว เย่ ก็จะได้เกียร์ว่าง กระเถิบกระเถิบ สวัสดีค่ะ ชับชับ โอเค เฮ้
เป็นแอลมอนด์อย่างเดียวใช่ไหมวันนี้
ใช่ค่ะ
ห้าบาท
โอเค แบบหนึ่งนะ อึบเอ้ยรัดตัว หันหัน หันไม่เจอ
ที่ใส่ถุงมันไม่ปลิวเหรอ
ฮะ ในกระเป๋าไง
ใส่ได้เลย
ใส่ได้ ใส่ได้
ทานในร้านก่อนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ ว่าจะไปทำคอนเทนต์ต่อ
อ๋อ
<laughs>
นี่ขับไปไหน
ในละแวกนี้แหละ วนๆ ใช่ <laughs> สวัสดีค่ะ
แล้วก็ในบัตรมีแก้วฟรีหนึ่งสิทธิ์ด้วยนะ
เอาเก็บไว้ก่อน
ได้ได้ได้
วันนี้ขับคันนี้ถือไม่ได้
อ๋อ
<laughs> ดีค่ะ ชิบ
โอเคเรียบร้อยครับสักครู่นะครับเอา
ได้ค่ะ ฮะ
ทิชชู่
ไม่เอา
ใส่ถุงอย่างเดียวนะ
เอ้ยใส่ไอเนี่ย มันจะเป็นถุงสตาร์บัคใช่ไหม ไม่ต้องเอาถุงใหญ่อะแค่นั้นก็พอ งงไหม
แค่นี้เหรอ
ใช่ใช่
ใส่ได้เหรอ
เฮ้ย มันจะมีถุงอีก ไม่ต้องเอากล่องอะ
ไม่ต้องเอากล่อง
ใช่ เอามาแต่ตัว
อ๋อ ออก
ใช่ เอาแต่ตัวเนื้อ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับพี่
ได้ค่ะ เฮ้ย ได้แล้ว ชิบชิบ
พี่จะทำ YouTube ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช่องอะไรนะพี่
Little Chic Big Bite
ผมคุ้นๆอยู่เคยเห็นอยู่
<laughs> อ๋อ
ผมเคยเห็นอยู่ Little Chics Bigbike ใช่ไหม
เห็นใน TikTok เปล่า
เออเห็นอยู่พี่เห็นอยู่
<laughs>
เมื่อวานก็มาใช่ไหม
ใช่ เมื่อวานเอาไปลงแล้ว เมื่อวานเอาไปลงแล้ว เมื่อวานใครเข้าอ่ะ มีคนพบหัวคนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่อันนั้นเป็นรอบบ่ายอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้เรียบร้อยครับพี่
เออ
ขอบคุณมากครับผม
เอาคืนขอบคุณค่ะ
ไม่เอานะ
อ่ะ ไหนล่ะกระเป๋า
จะไม่ปิวใช่ไหมพี่
ไม่ปิว ไม่ปิวค่ะ
โอเค
โอเค
จะทำไปนะครับพี่
ค่ะ คันหลังด่าเรามั้ง
ได้
<laughs> ขอโทษค่ะ ใจเย็นๆนะคะ แป๊บหนึ่ง หนูขอไปก่อน โอเค bye bye
ขอบคุณมากนะครับเดินทางไปนะครับผม
สวัสดีค่ะ ไปได้แล้ว โอเค เราก็ซื้อเรียบร้อยเสร็จภารกิจแล้ว เสร็จภารกิจแล้วแล้ว เราก็จะไปแล้วค่ะ เออ ชิบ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 ฮ่า เราจะเลี้ยวเราก็ต้องอยู่เลนนี้นะ โอเค เราจะกลับรถ เราก็กลับรถ กลับรถแล้ว กลับรถก่อน โอเค โอเค เออ ต้องค่อยๆนะคะ อุ้ยกลับถูกไง <laughs> เดี๋ยวเราแวะอีกที่หนึ่ง <laughs> เดี๋ยวนี้ก็จะมีสตาร์บัคเหมือนกันนะแต่เราแวะไปคอสเพลย์เล่นนะคะ อีกที่หนึ่ง มีเอสโซแล้ว แล้วมันจะมีเชลนะ โอ้ ใช่ไหม อันนี้ เค เอฟ ซี ไม่ใช่ มันจะมีเชล เอ้า ยังไม่ได้เลยใช่ไหม ไม่เลยไม่เลย จะมีเชลอยู่นะ กลัวเลยมาก <laughs> ใช่ปะอ๋อหรือว่าไม่ใช่ มันก็จะอยู่ตรงข้ามกัน มันมีที่หนึ่งที่จะอยู่ตรงข้ามกันนะ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว น้ำมันเรายังไม่หมดนะ ถ้าจะเติมก็คือน้ำมันยังไม่หมด ยังขี่ได้อีก นี่เราจะมาลองตรงนี้ ชิบชิบ เย้ ฟ้าบ เราต้องลองตรงนี้ด้วย
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า เอาเอ่อ
เอ่อเป็นอะไร
ที่มันเป็นขวดกระป๋องอะค่ะ ที่มันเป็นรสพีชหรือ อ่า ขวดเขียวขวดเขียวๆที่มีโซดาค่ะ
ตัว pink lemonade เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
เออได้ครับอันนี้ใส่ช็อตด้วยไหมครับ
ไม่ใส่ค่ะ เอาเป็นกระป๋องมาเลย
อ๋อถ้าเป็นเป็นแบบกระป๋องเหรอครับพี่
ใช่ใช่ที่มันเป็นกระป๋อง
เป็นแบบกระป๋องจะเป็นไอปอมแมงกาเนตหรือเปล่าพี่ใช่ไหมเอ่ย
ที่มันเป็นกระป๋องสีเขียวๆอ่ะ
กระป๋องสีเขียวสเปริกาโน่เหรอพี่
ไม่ใช่อะค่ะ ที่เป็นโซดา
ที่เป็นโซดา
ถ้าเป็นตัวกระป๋องสีเขียวของทางร้านนะครับมันจะเป็นตัวที่เป็นโซดาเพียวๆเลยมันจะเป็น
หรือว่าพี่จะมาดูหน้าต่างถัดไปไหมครับพี่
ตัวสเปริกาโน่
อ๋อได้ ไอ
ได้ครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่มาดูหน้าต่างถัดไปก็ได้ครับ
ได้ค่ะ โอเค อ๋อใช่ใช่อันนี้แหละใช่ใช่สีนี้แหละ ไม่ใช่อันเมื่อกี้ ใช่ใช่ ใช่อย่างเดียวค่ะ อย่างเดียว นี่ค่ะ ชิบชิบ เย่ได้แล้ว ชิบ ไม่ใส่ค่ะเอาเดี๋ยวใส่กระเป๋าเลย ชิบฝากไปก่อน โอเค
น้ำแข็งไม่เอาใช่ไหมพี่
ไม่เอาอะไรเลยค่ะเอามาเป็นกระป๋องเลย เอามาไม่เอาค่ะขอบคุณค่ะ อึ๊บ ขอโทษค่ะ อึ๊บ มา ชิบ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  ชับชับชับ แป๊บหนึ่งนะคะ เออ โอเค ปึ๊บจอดก่อน ขอจอดแป๊บหนึ่งนะ ใช้ถุงมือก่อน เมื่อกี้คนเยอะนะ ก็คือช่วงคนเยอะ เรามาก็คน เยอะแต่เอารถยนต์มาคนไม่ คนไม่เยอะเลยนะคะไม่ค่อยมีคนมานะอ่ะ เรียบร้อยภารกิจครบแล้ว โอเค ไปได้ ภารกิจครบแล้ว กลับได้ ไปแล้ว เก็บนะ อันนี้รถไม่ติดแล้ว ไม่มีรถติด ไม่มีรถติด รถมีน้ำมัน เอา เกียร์อีก มีด่าน คุณตำรวจจงมองข้ามหนูไป มองข้ามหนูไปค่ะมองข้ามหนูไป มองข้ามหนูไป มองข้ามหนูไป เย้คุณตำรวจมองข้ามหนูแล้ว มองหนูเฉยๆ <laughs> เจอกันใหม่นะทุกคนเมื่อกี้เจอคุณตำรวจก็คือแบบคุณตำรวจมองข้ามหนูไปมองข้ามหนูไปเลยมองข้ามหนู ขอบคุณค่ะที่มองข้ามหนูไป <laughs> คืบคืบ เอามาคืนแล้ว ร้อน <sighs> ไม่เรียกมองเฉยๆไม่เรียกหนู เขามองเฉยๆแล้วเขาก็จะเขาก็มอง ไม่หนูอะไรนะหนูท่องไว้คุณตำรวจมองข้ามหนูไปมองข้ามหนูไป